ลาบหมูลาบหมู สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะมาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ในครัวค่ะทุกคนยายเพ็ญกำลังสิเฮ็ดเมนูลาบหมูค่ะทุกคนเบิ่งค่ะ หมูยายเพ็ญต้มเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะสุกแล้วกำลังสิปรุงเครื่องค่ะนะเครื่องเทศยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะตะไคร้ หอมแดง หอมแดงหัวใหญ่ค่ะ มะนาวต้นหอมเนาะค่ะเนาะอืมผักชีจีนค่ะ ลงมือเลยแดดจ้าเอาก้อนหนานี่ส่งคือสิฝนสิตกเลยค่ะทุกคนค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะค่ะเนาะเอาตอนนี้แดดอีกแล้ว แต่ว่าพยากรณ์ประจำบ้านยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ <laughs> คุณทิม <laughs> ก็บอกว่าฝนสิตกแน่มื้อนี้มื้อคืนตกค่ะทุกคนค่ะแต่ว่ามื้อนี้แล้วว่าฝนสิตกอีกเนาะค่ะเนาะเบิ่งว่าสิตกบ่ค่ะทุกคน ก็เลยเนี่ยเป็นกากาของคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามใจให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบอกว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกลับขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ หั่นตะไคร้ก่อนละค่ะอืมอันดับแรก สูตรยายเพ็ญใส่ตะไคร้พร้อม มาหอมๆเนาะค่ะเนาะ คุณทิมละเมอย จมมาเมื่อยไปนอนตอนเนี้ย นอน เป็นอย่างจังเมื่อยวะติ ไปขุดเงาบักพร้าวนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะยังออกบ้านได้อยู่ หมู่บ้านเราก็ได้ขุดหมู่บ้านนี่หมู่บ้านนี่คือเราว่า ซอยแม่เฒ่าเนาะค่ะเนาะตัดหญ้าแล้วก็เอาหญ้าไปส่งแม่เฒ่ายามมื้อเช้านะคะเราก็เลยบ่ได้เฮ็ดค่ะมื้อนี้เราก็เลยแบบขุด อ่าลอกไม้เนาะค่ะเนาะเหลืออีกน้อยนึงสิจอดกันค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญเราปล่อยไว้หั่นแล้วก็บ่เอาเนาะค่ะเนาะแล้วบอกว่า ซัวมันสิ ผุสิ อ่าเน่าใช้เวลาหลายปี แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เธอก็เฮ็ดหยังบ่ได้ว่าซั่น แล้วก็เลยออกเนาะค่ะเนาะแล้วสิเคลียร์พื้นที่ให้ยายเพ็ญปลูกของว่าซั่นทุกคน <laughs> คุณทิมเนาะค่ะเนาะ หมู่บ้านเราก็เฮ็ดขนมให้กินเด้เฮ็ดเค้กเอาตื่นแล้ว ตื่นแล้วหรือว่ายายเพ็ญโนดังไป ฮัลโหลค่ะนี่ sleeping or not?
Yeah, about five minutes.
Really?
You go long time. You sleep five minutes.
Yeah.
แต่ว่าได้นอนอยู่ห้านาทีว่าแต่ แต่ว่าแล้วเข้าไปประมาณสามสิบนาทีค่ะทุกคนค่ะ แล้วเมื่อย ใส่แห้งหลาย เหงื่อท่วมตัวเสื้อผ้านี่เปียกมอดยอดเลยค่ะทุกคนค่ะ ฝรั่งเนาะ อีกอย่างเราก็ตัวใหญ่นำ หมู่บ้านเราเฮ็ดเอ่อเค้กกล้วยเนาะค่ะเนาะแซ่บของเราค่ะทุกคนค่ะ แซ่บ ใส่ตะไคร้ลงไป ตักมาทายเด้อค่ะเด้อ บ่รู้ว่า เอฟ ซี ได้เมนูหยังกินข้าวเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะอีกเมนูหนึ่ง เมนูโปรด เมนูมักของยายเพ็ญ ลาบหมู โอ้ผักกินกับยายเพ็ญค่ะทุกคนค่ะนี่มะเขือ แล้วก็ผักกาดโอ้ซื้อไว้จากไหนลืมแล้วยายเพ็ญมักกินนะคะเอามาจากโลตัสเนาะค่ะเนาะ ผักกินกับ ถ้าบ่มีผักก็บ่แซ่บ อุ้ยร้อนมากเลยตอนนี้ ร้อนจริงๆ ตกบ่โดนปานใดเมื่อคืนน่ะบ้านยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ ตกพ่อ ซุ่มนี่ล่ะค่ะ บ่มีน้ำหง บ่มีน้ำหง ตะไคร้พอแล้วหอมแดง เสียบตาบ่เนาะนี่เนาะ ทักมาทายเลยค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้ เอ่อผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ยายเพ็ญอยู่แถวภาคเหนือก็หลายค่ะทุกคนค่ะภาคใต้ก็มี เนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกคนปลอดภัย ปีนี้ก็ท่วมคักท่วมแน่อีหลี ยายเพ็ญน่ะตื่นขึ้น หรือว่างๆนี่ บ่ได้เฮ็ดหยังดอกค่ะทุกคนค่ะเบิ่งข่าวติดตามข่าวคือกัน ติดตามข่าวเออย่าน ย่านมาอ่าสารคามไหมค่ะทุกคน <laughs> เสียวคือกันเนาะค่ะเนาะ ก็บ่แน่เด้อนี่เนาะ ลืมไป คือลูกสาวก็โทรมา อืม ถามว่าอยู่พี่ อ่าฝนตกบ่ อยู่ขอนแก่นฝนตกดีเนาะค่ะเนาะ ขอนแก่นฝนตกดีมากเลย แต่ว่าอยู่ อยู่พยัคฆ์บ้านยายเพ็ญเนี่ย ดีแต่ช่วงเริ่มๆเนาะค่ะเนาะ อืม ช่วงเริ่มๆนี่ดีคักเลย ช่วงว่านเขา นะคะเออฝนดีแต่ตอนนี้ ไม่มีฝนเลย ขึ้นก็มาหน่อยเดียวนึง มาทีละหน่อย พริกสด หั่นพริกใส่พอ ลาบหมู สู่แม่บ้านกิน ลาบหมูสู่แม่บ้านกินกันทุกคนค่ะ ใส่ไปเลย เฮ็ดหยังนะคุณทิม มะนาว ปีนี้น้ำท่วมหลายหม่องอีหลีค่ะทุกคนค่ะ หลายหม่องอีหลีตามข่าวเนาะแต่ละจุด ที่เพิ่นประสบภัยเพิ่นก็ว่า อ่าน้ำท่วม หนัก สุดในรอบเท่านั้นเท่านี้สิบปี เออยี่สิบปีแต่ละหม่องว่าเนาะค่ะเนาะ บีบลงไป น้ำเยอะมากเลย น้ำไหล บ่รู้ว่า เพิ่นคุยกับแม่ย่าว่าจังไดเนาะทุกคนมื้อเช้าก่อนเราสิไป อ่าช่วงเรากินกาแฟก่อนเราสิไปเอา หากไม้ ต้นมะพร้าว ออกเนาะค่ะเนาะ คุยกับแม่ย่า เป็นสี เป็นสีเศร้าๆอืม บ่รู้ว่าแม่ย่าเป็นยังไงยังบ่ได้ถามเลยค่ะทุกคนเนี่ย คนเฒ่าเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านเดียวล่ะค่ะ ย่างได้บ่ย่างได้แต่ว่าต้องใส่อาจจะสี่ไหมค่ะทุกคนค่ะสำหรับ อ่าพยุงยางค่ะเล็กแล้วตัวคนไปอยู่ในกลางนั่นแหละค่ะแบบนั้นแหละค่ะ ย่างแบบนั้น บ่ยอมไปอยู่กับผู้ใด ยังอยู่บ้านผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ คนเฒ่า คนเฒ่าเว้ายาก <laughs> คนเฒ่าเว้ายากเนาะ <laughs> นินทาแม่ย่าเลยบัดนี้ <laughs> นินทายา <laughs> คนเฒ่าเว้ายาก ลูกเล่าลูกสาวลูกชายเล่าอยู่ทั้งคนกัน <laughs> เขาก็เว้าบ่ได้คือกันแม่ค่ะทุกคน <laughs> คนเฒ่าเว้ายากเนาะเนาะ เว้ายากตัวเขาลูกเต้าสิเอาไปอยู่นำก็บ่ไป เออ สิเอาไปอยู่นำก็บ่ไปอยู่นำเขา อยากมาอยู่แต่บ้านเจ้าของ อยากอยู่ผู้เดียว ก็เข้าใจแล้วเนาะฝรั่งส่วนมาก อ่า ถึงสิมีลูกแต่ก็มักอยู่แบบนี้ไหมคะทุกคนค่ะเขาเขาสิมักอยู่ อยู่ผู้เดียว แต่ก่อนนี่ก็คือ ปู่เรายังพันได้เสียเนาะเราก็อยู่กับปู่นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะแต่ที่นี่ปู่เสียเราก็ เราก็ชินกับการอยู่ผู้เดียว ใส่อันนี้อีกก่อน ยายเพชรเนี่ยยังว่าได้ถามนะคนเนาะปัจจุบันยายเพชรน่ะเห็นแล้วเมื่อยในการขุดนั่นแหละค่ะขุด เอ่อเงาเอาผ้าออกเนาะค่ะเนาะก็เลย บ่ได้ถามแล้วค่ะทุกคนค่ะอืมเดี๋ยวสิถามอยู่ว่าแม่ย่าเป็นจังไดตอนนี้ ยายเพชรเนี่ยบ่ได้ถามหลายมื้อแล้ว หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมานี่ ข้าวคั่วใส่ลงไป ตำเองแล้วค่ะเนาะ พริกป่น ใส่ลงไป ผงนัว คุยกับแม่ยายแล้วไม่สิเศร้าๆอ่ะแล้วแบบ ลงไปล้างเลยเนาะค่ะเนาะก็เลย ก็เลยบ่ได้ถามว่าเป็นยังไง อย่างแต่เราล่มนั่นแหละค่ะทุกคนกับคนเฒ่าเนาะอาที่เราเป็นอยู่นี่เริ่มต้นก็เราล่มนั่นแหละค่ะ คนคนคน ป๊าดเครื่องซ้ำเลยวันนี้ลาหมูยายเพชร อร่อยอร่อย หอมทุกคน ซิมก่อนเนาะก่อนเนาะ อืม พอดีเลย เปรี้ยวพอดี อืม ที่แรกยายเพ็ญว่าสิได้ใส่มะนาวอีก เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ ลาบหมูนะก่อนเนาะ เมนูโปรด บรรยากาศคือมีแล้วบดอีกแล้วก็เลยเฮ็ดให้ครัวยายเพ็ญก็มืดไปน้ำค่ะทุกคนค่ะเมื่อกี้แดดจ้าเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้กินโชว์อย่างเด้อค่ะเด้อประทักประไทยค่ะทุกคนค่ะกับบรรยากาศเดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดคือฟ้าคือฝนค่ะทุกคนค่ะตอนนี้สิตกบ่เนาะค่ะเนาะรุ่นค่ะทุกคนค่ะ จะได้ก็เป็นกำลังใจให้สุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะที่ประสบภัยน้ำท่วมเด้อค่ะเด้อค่ะขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ